สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nui Have a Nui's Day ค่ะ หวังว่าทุกคนสบายดีนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ เมื่อวานนี้ฝนมาตามนัดไหมคะ ตกได้น้ำกันบ้างไหมเอ่ย เขียนมาเล่าสู่กันฟังด้วยนะคะ ส่วนฝนวันนี้นะคะ ก็จะเริ่มก่อตัวในช่วงบ่ายเย็นดึกๆนะคะ ตกกระจายทุกภาคค่ะ จึงขอให้ทุกคนระวังอันตรายนะคะ จากน้ำป่าไหลหลากในบริเวณที่ลาดเชิงเขาค่ะ และระวังน้ำรอระบายบางพื้นที่ด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะ นุ้ยจะพาทุกคนมาเช็คอากาศประจำวันกันค่ะ และกลุ่มเมฆฝนในเช้าวันนี้ พร้อมกับจังหวัดเสี่ยงภัยฝนตกหนักมาก และฝนตกหนักค่ะ ตอนนี้เราก็ไปฟังกันเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นนุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา ใครยังไม่กดไลค์กดติดตามกดแชร์กดได้ตามนี้เลยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้นุ้ยในการทำคลิปต่อไปค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปของวันนี้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้นค่ะ ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมประเทศลาวและเวียดนามตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้น กับมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตกค่ะ อันหนึ่งในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า สิงหานี้นะคะ จะมีร่องมรสุมเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จึงทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งค่ะ จึงขอให้ประชาชนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัย ระวังอันตรายค่ะจากฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากไว้ด้วยนะคะ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ และตากค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคอีสาน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย หนองบัวลำพู อุดรธานี บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ค่ะ ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี นครปฐม ราชบุรี พระนครศรีอยุธยา สระบุรี และลพบุรีค่ะ ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งนะคะ บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ระยอง จันทบุรี และตราด ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝั่งอ่าวไทย มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากก็บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราชค่ะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝั่งอันดามัน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะ บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ส่วนที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ กลุ่มเมฆฝนในเช้าวันนี้นะคะ ปกคลุมบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย แพร่ น่าน สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ จันทบุรี ตราด ระนอง พังงา กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ จังหวัดที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมาก จังหวัดสีแดงนะคะ และจังหวัดเสี่ยงภัยฝนตกหนักในวันนี้มีเกือบทุกภาคเลยค่ะ จังหวัดเสี่ยงภัยฝนตกหนักมากนะคะ จังหวัดสีแดง จังหวัดจันทบุรีและตราดค่ะ ส่วนจังหวัดสีเหลืองฝนตกหนัก ภาคเหนือนะคะ ก็ได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ และตากค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เลย หนองบัวลำพู หนองคาย บึงกาฬ นครพนม สกลนคร อุดรธานี ขอนแก่น ชัยภูมิ สุรินทร์ บุรีรัมย์ และนครราชสีมา ภาคกลาง นครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี นครปฐม พระนครศรีอยุธยา สระบุรี และลพบุรีค่ะ ภาคตะวันออก จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว และระยอง ภาคใต้นะคะ ฝั่งตะวันตก ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ จบพยากรณ์อากาศค่ะ ถ้าใครอยากให้นุ้ยปักหมุดก็เขียนมาบอกนุ้ยนะคะ คลิปนี้นุ้ยต้องไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย